เรื่องราวของชุนวิศวกรอวกาศที่ถูกส่งมาเพื่อทุบทำลายโลกตามประกาศเวนคืนที่ เพื่อสร้างทางด่วนอวกาศ แต่ดันมาติดใจข้าวแกงของชนแดนหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่เปิดร้านข้าวแกงที่ใต้คอนโดแห่งหนึ่ง ชุนเสียดายว่าถ้าเขาทำลายโลกไปก็จะไม่มีโอกาสกินของอร่อยๆแบบนี้อีก เขาเลยตัดสินใจว่าจะเลื่อนกำหนดการทำลายโลกไปก่อน และกลับมากินข้าวที่ร้านนี้ทุกเย็น ตราบใดที่อาหารของชนแดนยังอร่อยถูกใจ เขาก็จะเลื่อนวันทำลายโลกต่อไปอีกหนึ่งวัน แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเบื่อแล้ว ค่อยทำลายโลกก็ได้ แต่ปัญหาก็คือมันเป็นอาหารไทยไง มันเลยอร่อยทุกวันน่ะสิ และโดยที่ไม่รู้ตัว มิตรภาพระหว่างชุนกับชนแดนที่เจอกันทุกวัน กินข้าวด้วยกันทุกวันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างช้าๆครับ ชะตากรรมของโลกทั้งหมดจึงตกอยู่ในมือของพ่อครัว เจ้าของร้านข้าวแกงธรรมดาคนหนึ่ง โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย ติดตามได้ในอาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลก กลายเป็นทางด่วนอวกาศ อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ